สวัสดีครับผมวันนี้เราจะพามาดูนะครับ การเข้าหน้าเหล็กนะครับ การเข้าเหล็กโต๊ะทรงสไตล์โมเดิร์นนะครับ ที่เราทำที่เราตัด อองศาเรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวพามาดูครับ ครับนี่นะครับก็จะเป็นการตีสเกลขนาดหนึ่งต่อหนึ่งไว้เรียบร้อยนะครับ ผมนี่ครับ เหล็กทั้งหมดจะมีห้าชิ้นครับ ผมที่ผม ได้ตัดแล้วก็เอามาทาบกับสเกลไว้นะครับผม นี่นี่นะครับ นี่ครับตัดตรงนี้นะครับ ผมเราจะตัดพิเศษนะครับ เป็นการตัด เฉียงองศาพิเศษนะครับ คือเราจะตัด หกสิบแปดองศานะครับ ผมแปดนะภาษาอีสานนะครับ ช่วง นี้นะครับ นี่ครับ มีแห้งยาวๆครับ เห็นการเข่าฉากแบบนี้เนียบจังสิมีแห้งยาวๆครับพี่น้อง ตีนกับประมาณนี้นะครับผม นี่ครับ